มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดผสมเทียม ลงพื้นที่ผสมเทียมโคกระบือให้กับราษฎร และติดตามลูกโคที่เกิดจากการผสมเทียมของหน่วย พร้อมประชาสัมพันธ์ให้รับรู้ลักษณะของโรคลัมปีสกิน และได้สอนการทำปุ๋ยหมัก เพื่อปรับปรุงรักษาดิน โดยมีผู้ที่ได้รับประโยชน์จำนวน 6 ครัวเรือน 15 คน ณ พื้นที่ตำบลนาผือ ตำบลโนนหนามแท่ง ตำบลบุ่ง ตำบลนาแต้ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ตำบลแมด อำเภอลืออำนาจ และตำบลเสนางคนิคม อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ